สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ 10นะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคุณตาทองสุขล้าน % นะคะพี่น้องคะมื้อนี้คุณตาเล่ามาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แนวทางของคุณตาโค้งสุดท้าย ของวันที่ 16 สิงหาคมค่ะสิเพิ่มเติมบ่หรือว่าจังไดขอให้พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เขาสิโอนเงินมาให้แล้วโค้งสุดท้าย
คุณมาอย่างน้อย
จ้าคุณตาคุณตาสวัสดีนะคะ
พระราชาพูดคำเดียว
<laughs> คุณ
นี่มั้
ได้ยินคุณตาวังนึงหันอัน FC จากทางศรีสะเกษเพิ่นว่าโอ้ยเหลือตนคุณตาว่าซั่น
เจ้
สิได้โอนอันเพิ่นว่าสิ โอนค่านมมาให้ว่าซั่นแต่ว่าเป็นตอนแรกซั่นดิ
โอ้ดีเนาะ คนถือกหลายเด้องวดนี้ถือบนล่างพร้อมเด้อ
โอ้วันนี้เอาถึกบัลลังก์เลยติคุณตา
ออกทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยวเพิ่มให้เด้อ
จ้า
35 32 36เท่านั้นล่ะ
35 32 36ติคุณตา
เนี่ยหนีบ่รอดไปใช้บ่รอดบาดนี้
ค่ะ
ชื่อบ่ต้องกลับเด้อ
จ้าคุณตา
มีเท่านี้ล่ะบ่ท่านเนี่ยบอกลืมตัวล่ะ
จ้าคุณตา
เท่านั้นล่ะเด้อ
ได้ค่ะคุณตาขอบคุณคุณตาเด้อค่ะเอาคุณตาสบายดีบ่ให้ FC ได้ยินได้ดีใจนะคุณตาสบายดีบ่คะ
โอ้ยสิมาเสียหยาอีเสีย
โอ้เสียหยาบุติคุณตา FC เพิ่นว่าโอ้ยอันเล่าส่งสิหาคุณตาฮือใดบ่เพิ่นก็
ทั้งบนทั้งเลขกันทั้งเลขละหน่วยละสิบทั้งเลขละร้อยบอกนั่นล่ะซื้อตามกันเด้อ
ได้ค่ะคุณตา
เอาโอนมาแล้วเด้อ
ได้ค่ะคุณตาตาแรกเด้อค่ะ
จ้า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 
จ้าคุณตาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยววันอยู่ล่างเด้อ35 32 36เท่านั้นล่ะ
ได้ค่ะคุณตาขอบคุณค่ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เพิ่ม
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน % นะคะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน % นะคะมื้อนี้คุณตาเราเพิ่มเติม นะคะพี่น้องคะคุณตาเราเพิ่มเติมเข้ามา3คู่เนาะมี35 36 32นะคะ35 36 32นะคะพี่น้องคะคุณตาละวันเราเริ่มจับคู่ให้ ว่าซั่นพี่น้องคะ บัดนี้นะคะตัวที่คุณตาเน้นเน้นก็คือเก่าอยู่คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อตัวเน้นๆก็คือ85 86 45 46 95 98นะคะพี่น้องคะ03กับ09นี่เป็นตัวพิเศษเป็นตัวต้องระวัง นะคะพี่น้องเพิ่มเติมมื้อนี้3คู่3หาง35 36 32พี่น้องคะในโค้งสุดท้ายนี้นะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะแนวทางเน้นย้ำโค้งสุดท้ายจากคุณตาทองสุขล้าน % นะคะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากคุณตาทองสุขล้าน % ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ก่อนหน้านี้เนาะฝนโอ้ลมแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้อง ลมแห้งมากๆนะคะ พี่น้องคะฝนตกนี่ตกนิดเดียวนึงบัดนี้แม่พี่น้องเศร้าตกแล้ว ฮอดบ่พอเย็นย้อน มื้อนี้ก็วันที่10แล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อวันที่10แล้วนะคะ อีกบ่กี่มื้อเนาะแล้วก็ตำลาวนี่ก็สิเป็นมื้ออื่นนะคะ ส่วนรัฐบาลไทยนี่ก็อีก5มื้อ6มื้อพ่อพี่น้อง จาก คืนวันที่1ถึงคืนนี้พ่อพี่น้องพากันฝันได้ตัวใดไปเนาะพี่น้อง ฝันได้ตัวใดแล้วมาเว้าสู่กันฟังนี่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อมาเว้าสู่กันฟังแน่นะคะพี่น้องคะอยากให้เบิ่งรวยๆติดตาม แนวทางของ อาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อพี่น้อง แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะพ่อพี่น้องคะแนะนำเข้ามาได้เลย หรือว่าอาจารย์หรือว่าเซียนท่านใดที่บังเอิญเข้ามาเห็น คลิปนี้พอดีเนาะ อยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการนะคะแอดมินเบิ่งแล้วรวยนี่ก็ ดีใจมากๆนะคะ ยินดีต้อนรับ มากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มาวางแนวทางให้กับทางรายการฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC บ้านเฮาสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเป็นยังไงแน่พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกคือกันบ่คะ บ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ลมโอ้ลมเป็นตาย้านนะคะ พี่น้องคะลมเป็นตาย้าน ยามลมยามหยังนี่พ่อแม่พี่น้องอย่าไปอยู่ต้นใกล้ต้นไม้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อยามขับรถขับลาอย่าไป หมายถึงว่าเฮาไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่สิบ่เด้อค่ะพี่น้องเด้อหาเที่ยลมมาต้นไม้มันหักกันนี่พี่น้อง อย่าไปหลบใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ พี่น้องคะเอาล่ะไปพี่น้องคะ เอาก็สิบอกให้ครบเวลาคือเก่านั่นล่ะตอนแอดโทรไปนี่คุณตาเราไป เสียหญ้าที่พี่น้องคุณตาเราซื้อที่ข้างๆกันนั่นล่ะ คุณตาเราซื้อที่ไว้ เราไปเฮ็ด ลาวไปเสียหญ้าเสียหยัง โอ้ย คุณตาลาวหมั่นลาวขยันตั๊ว ไปพี่น้อง ลาวหมั่นลาวขยันอยู่ แล้วก็มี FC เนาะ จากทางศรีสะเกษ ศรีสะเกษนั่นล่ะ เพิ่นก็โทรมา เพิ่นว่า โอ้ย ได้ตนคุณตา ว่าซั่น ลาวก็เลยได้โอน ลาวก็เลยว่าสิโอนค่าอันปากกามาให้คุณตา พี่น้องคะ หั่นล่ะ แอดก็สิดำเนินการให้ลาวอยู่ดอก พ่อแม่พี่น้องคะ แอดก็สิไปถามบัญชีคุณตามาแล้วเนาะ พี่น้อง ผู้ใดนะคะ แอดก็เห็นมีอยู่เนาะ สำหรับ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะคะ ผู้ใดอยากให้ค่าปากกาอิหยังคุณตาเนาะ โทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้นะคะ พี่น้องคะ ตามเบอร์โทรที่แอดให้ไว้นะคะ พี่น้อง เพราะว่ามื้อหนึ่งแอดโทรไปขอบัญชีของคุณตาแล้วนะคะ พี่น้องคะ เพราะแอดก็เห็นอยู่หลายคอมเมนต์อยู่นะ บัดแอดเขียนเบอร์โทรให้ ก็บ่เห็นเพิ่นโทรมาจั่งซี้นะ พ่อแม่พี่น้องคะ แอดก็เลยเว้าให้ฟังเนาะ พี่น้อง ผู้ใดอยากซอยค่าปากกาคุณตาก็โทรมาหาเบิ่งแล้วรวยได้นะคะ เบิ่งแล้วรวยมีเบอร์บัญชีของคุณตาอยู่นะคะ พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะก็เว้าสู่กันฟังนะคะ ในโค้งสุดท้าย พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่ง สำหรับแนวทางของคุณตางวดที่ผ่านมานี่เข้า 05 พี่น้องคะ เข้า 05 สิเว้าสู่ฟัง งวดที่ผ่านมานี่ FC เพิ่นเห็นแนวทางของคุณตาแม่นบ่ ที่มันออก 0440 ตำลาวนั่น เพิ่นนึกว่าของคุณตาเพิ่นออกตำลาว <laughs> เพิ่นเอาไปซื้อว่าซั่น เพิ่นมีโชคอยู่ อันก็เลยมื้อหลังเพิ่นก็เลยโทรมา เอาเบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางตำลาวของคุณตาทองสุขให้เด้อว่าซั่น โอ้ย คุณตาลาวบ่วางแนวทางตำลาวจักเทื่อดอกว่าซั่น ก็เลยว่านะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าแนวทางของคุณตานี่ รัฐบาลไทยนี่ ไปซื้อตำลาวนี่ก็นั่นอยู่ดีพี่น้อง ก็เข้าของลาวอยู่ดีนะคะ ไปพี่น้องคะ เพราะว่ามี FC เพิ่นก็โทรมาเว้าให้ฟังหลายคนอยู่เด้พี่น้อง บ่ธรรมดานะคะ แนวทางของคุณตาเนี่ยก็เข้าตำลาวดีอยู่ว่าซั่น พ่อแม่พี่น้องคะ เอา มื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้าย เน้นย้ำโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ แนวทางจากคุณตาทองสุขค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางมื้อนี้นะคะ จากคุณตาทองสุขล้าน % ด้วยนะคะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ